มารับชมคลิปวิดีโอของวันนี้นะครับ ในช่วงเย็นของวันนี้มีโขลงช้างออกมาที่ทุ่งกวางครับ นี่ครับมีแม่ปะแหรกนำหน้านะครับ และมีลูกน้อยและช้างวัยรุ่นหลายตัว เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ก่อนที่ฟ้าจะมืดมิด พอมีแสงที่จะได้ถ่ายวิดีโอนะครับ และเห็นช้างแต่ละตัวได้อย่างชัดเจนนะครับ นี่ครับค่อยๆเดินออกมาจากป่าเรียงทีละตัวทีละตัวนะครับ มีช้างน้อยค่อยๆเดินตาม โขลงช้างนี้นะครับ ร้องลั่นป่าอยู่บริเวณรอบๆทุ่งกวางเป็นเวลา 2-3 วันแล้วนะครับ แต่ยังไม่ออกมาสักที ในวันนี้ตอนเย็นก็ได้เจอครับ นี่ครับมีแม่พังและลูกน้อยหลายตัวนะครับ นี่ยังไม่หมดครับ เดินมาเป็นตัวสุดท้าย แอดมินใช้กล้องซูม ค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดได้ไม่หมดนะครับ จริงๆต้องใช้เลนส์ที่มีมุมกว้างกว่านี้ แต่เปลี่ยนเลนส์ไม่ทันแล้วครับ แต่เป็นบรรยากาศที่แตกต่างออกไปอีกแบบหนึ่งครับ จะได้เห็นทีละตัวทีละตัวนะครับจะสังเกตว่ามีแม่พังและลูกช้างหลายตัวนะครับ นี่ครับก็ยังมีช้างหนุ่มวัยรุ่น ที่ไม่ค่อยคุ้นเคยนักนะครับ โขลงนี้ไม่ค่อยคุ้นเคยเลยครับลุ้นอยู่ในใจนะครับว่าจะมีแม่ด้วนและน้องเวหาหรือไม่นะครับ เพราะเห็นช้างพังหลายตัวเหลือเกินนะครับ นี่ครับลูกช้างกำลังกินนมแม่ ก็พยายามที่จะสังเกตไปที่หางของแต่ละตัวนะครับ พยายามที่จะหาแม่ด้วน นี่ครับค่อยๆดูมุมกว้างนะครับ แต่ยังไม่เจอนะครับ ไม่น่าจะมีแม่ด้วนอยู่ในโขลงนี้นะครับ มีสมาชิกประมาณ 15-17 ตัวนะครับ เป็นโขลงค่อนข้างใหญ่นะครับ ซึ่งโขลงค่อนข้างใหญ่นั้นก็เคย เจอเมื่อปีที่แล้วนะครับ สมาชิกร่วม 20 ตัวเลยทีเดียว หลังจากโขลงช้างปรากฏตัวในช่วงเย็นของวันนี้นะครับ ฝนก็ตกโปรยปรายลงมา ตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มตกปล่อยๆแล้วนะครับ แสงก็เริ่มมืดสลัวครับ เริ่มจะจับโฟกัสไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ยังทำให้เห็นบรรยากาศและทำให้พื้นป่าฉ่ำเย็น เป็นบรรยากาศที่ชุ่มฉ่ำไปอีกแบบหนึ่งครับ